โอเคว่าถูกหรือเปล่าที่ตัวเองอยากได้
อ่าถึงไอ
เอ้ยตัวนี้เหมือนพ่อเลย
แม่บ้านชุดหนึ่งพี่อ๊อฟกับบีกับแม่แจ็คชุดหนึ่ง
เตะบอล
อันไว้
อยู่ร้องเพลง
น้องน้องกิ๊บมันไม่น่าเอา หลอดรุ่นอยู่ ลวกมะพร้าวหรือกล้วยคะ
อยู่ร้องเพลงอะไรลูก
ด้วยค่ะ
ก็อยู่นี่ค่ะมะพร้าวอยู่นั่น ช็อกโกแลตอยู่นี่
แม่นอนด้วยสิ
ทำไมตัวนี้นอนลงไปแบบนี้
นะ
ยืนตรง อ้าว
นอนไปเลย
นอนไปเลย
เพราะว่านอน
ไปกินเร็ว
โอ้ยน่ารัก
อื
อย่าเยอะเลยนะ
ม
แม่หาขออันนี้บ้างที ไอ้มะพร้าวเหรอ
กล้วย
ด้วยเหรอ ร้อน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 
ไม่ร้อง
ร้อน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 
เดี๋ยวว่ามันร้อนนิดนึงนะ
ใช่ไงลูกมันก็เพิ่งทำเสร็จ
ถูกพ่อ พ่อ
มันไม่จับได้หรอก
โอ้
ร้อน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 
แม่
อ่า ให้คนเห็นด้วยว่ากินอะไร พ่อเอามะพร้าวอ่ะเขาน่าจะชอบ
ไม่เก็บไม่เก็บ
สักคำเถอะซื้อมา
มามามา
เผื่อแล้วเสียใจ
no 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 อันนี้ไม่ดี อ๋อ no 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 โอ้ยมามี
จิ้มช็อกโกแลตของลูก
ถ้ายูไม่เล่นกับพ่อพ่อจะไปเล่นเกมแล้วนะ ได้ป่ะ
ไปได้เลยค่ะ
อ่ะ
แม่อยากเล่นกับพ่อ
ก็ยูไม่เล่นกับพ่อเลยพ่อเล่นอยู่คนเดียวเลย
กล้วยทอดนะคะ กับมะพร้าวทอดครีมวานิลา
เล่นกับป๊าป๊าตลอดค่ะ
เก่งมากค่ะ
อื ม
ถ้ายูไม่เล่น
พ่อจะกินนะคะ
ถ้ายูไม่เล่นพ่อก็จะไปไหน
อันนี้กล้วย
หืม
อร่อยอ่ะ
ถ้ายูไม่เล่นกับพ่อพ่อจะไปไหน
จะเล่นเกมเก็บบอล
จะเล่นเกมเตะบอล <laughs> ยูบอกพ่ออะไปเตะบอลกลับมาก็เล่นเกมเตะบอลแล้วก็ดูบอลแล้วก็เตะบอล
เขาไม่เคยกินอะไรจิ้มช็อกโกแลตเลยอ่ะ ที่วานิลาจะแบบ
ได้ไหม พ่อ
อร่อยไหม
เอาไปกิน
อร่อยไหมอยากรู้
อร่อย
เอาดูวานิลา
ด้วย ด้วยคือ
มีมะพร้าวเห็นไหม
ยำยำ
ถือไว้ค่ะ น่ากินอ่ะ เห็นไหมถ้าเรากินอะไรลูกจะกินด้วย เอ้าวานิลาทำไมเป็นอย่างเงี้ย แข็ง มันยังไม่ละลาย อืม นอนดูตัวเองอยู่นะ บางตัวก็งอนนะ กินด้วยเหรอ อืม เอามะพร้าวดูไหม เอากล้วยเหรอคะ
ดูท่านั่งลูก
เป็นว่ามะพร้าวหรือกล้วยอะไรอร่อยกว่า
นะครับ
มะพร้าวมันไม่หวานนะ
นั่งเรียบร้อยมาก
อุ้ยกินหมดชิ้นเลยอ่ะ อ้าว
เมื่อวานอ่ะตอนเล่นบ้านลมอ่ะแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะใส่เสื้อ oversize กางเกง
เนาะ
ยีนเหมือนเด็ก
สนุกไหมคะบ้านลมเมื่อวาน
ฝนตกเหรอคะใช่ครับ
ช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลตลูกค่ะพ่อ
พ่อขอนิดนึงนะ
อื
เอากินเอากิน
ม อืม
เอาเลย ที่นั่นตกไหมครับ อยู่ไหนกันบ้าง
นี่เราต้องการกันต่อนะ
อืม อ๋อขอโทษค่ะลูก
ตอนนี้ที่เอ่อ ลอสแอนเจลิสฝนตกครับ
ฮะ บัตรน้องเม็ดมีตรงนี้
อ๋อ นครตกค่ะ พิษณุโลกตกแรงมากเลย
อืม
แดดแรงมาก เชียงรายกำลังจะตกนราธิวาสไม่ตกค่ะเพชรบุรี
น้ำเหรอ
นมร้อนมากค่ะอ๋อนม <laughs> นน
นมร้อน
ตดตดตด
พ่อคะลูกเอาน้ำ
นนร้อน
ลูกไปบอกในครัวหน่อยลูกไป
หาดใหญ่ยังไม่ตกอ้าวหาดใหญ่เรา
ไม่มีเราไปบอกในครัวลูก
สมุทรปราการร้อนมากค่ะ
เอาลูกกัดเอาไว้
ตอนนี้คือข้อความอารมณ์แบบที่ว่า พ่อเปลี่ยนอะไร
ถือไว้ให้ค่ะไปเอาน้ำไปแม่ถือไว้ให้
แม่แกล้งลูกจี แม่
แต่เข้าปาก อยากจะกิน
ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายขึ้นมาเหรอ
ตัวเองเคยทำเขาหลายรอบมากแบบนั้น สะใจว่ะเมื่อกี้ นานๆทีจะอ้าปาก ปิว
โอ้โห
ว่ะ อ๋ออร่อยเว้ย
เอาน้ำมายุดอ่ะ
อร่อยมาก อยู่ไม่อยู่ เอ้า
ไปดูไม่หนี
เอาอีกไหมกล้วย
แล้วมันหมุนด้วย
นี่อยู่นี่ เอาอีกไหม
แล้วทีนี้เอามา
ได้ก่อ
หมุนด้วย
ป้าเนียน
ได้เหรอ เรียนบอกมาม่าบอกมาที่ไหน คิดว่า
ตัวเองกินเยอะจัง ทำไมละ
อิ่ม
อ่ะ
พ่อเดียว มาได้ มา พ่อดิ มัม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 
อืม
เหม็นสดจังเลย โอเค อ่าอย่าเกิดลูกกู ทุกคนก็นั่งดูไปนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนดูเพนด้านั่งใช้ชีวิตกินข้าวอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก
สารคดีงี้
เออคิดซะว่านั่งดูเพนด้า
เราเล่นเพลงได้ไหมนะคะ
ฆ่าเวลาไปวัน
เราเล่นเพลงได้ไหม
ค่ะ ก็นั่งนั่งเงียบแบบนั้นแหละไม่เป็นไร
ได้เสร็จแล้ว
คนดูก็คิดซะว่าแวะมาดูเพนด้านะครับ
นะคะอีกอันนึงล่ะ
ดูเสร็จแล้วก็ไปได้
ค่ะ ลงไลน์เลยอยู่ตรงนี้แพนด้าอีกรอบหนึ่งเลยเนี่ย
โอเคลงไลฟ์เลย
ได้ลูกลงไลฟ์เลย
เอาสอบมา แล้วหันไปทำไม
ได้ลุกขึ้น เคยลอก
เคยรอดแล้วเหรอ เอาเอาเอา ก็หมอแอดออดแอดต่อหน้ากล้อง
ยิว
หยิบโทรศัพท์มาด้วยลูกเอา
แป๊บนึง ลูกจะดูทีวี
นั่นดูทีวีอ่ะ
ตอนไม่เห็นใครนู้วิ่งขึ้นลงบันไดวิ่งขิววิ่งขิว พอมีคนดูอยู่
เดี๋ยวนะฝนตก ฝนตก ฝนตกไป
ลำบาก เหนื่อย
บอกพ่อลงไรอ่ะลูกอุ้ยทาเล็บสวยจัง
จุ๊บพ่อก่อน ใครรักพ่อที่สุดในโลก
กูกลับมานี
อยู่กับ่มัน
ยังไม่เรา
ดูฝนตกฉ่ำเลยอ่ะ
มันจะจำไม่
ต้นไม้ไม่ตายเลยที่นี่นะภาคใต้
อืม
ดูนกในป่า
เดี๋ยวเขาจะไปขับรถเล่นฝนตก
ไม่เอาค่ะ พ่อจะไปข้างนอกดู
คนดูจะเยอะมากพ่อยิวถือกล้อง เอ้า ตดตด
ให้ใหม่ละ
ไม่เอาโทรศัพท์เล่นแพนด้า
ยายใหญ่นี่มันยัง
โทรศัพท์หนูไปไหนอ่ะ
โอเค
ป๊าป๊าเห็นโทรศัพท์แม่ไหม
บ๊ายบายทุกคน
ป้าบ่ายสามไลฟ์สดนะป้าลุกขึ้นก่อน
ย่อย่อย่อ
โอ้ย
ดูคล้ำมากเมื่อวานตากแดด